แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยเจออาชีพที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วฝันอยากจะเป็นเชฟต้องไม่พลาดโครงการนี้นะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของ Gourmet and Cuisine Young Chef สองพันยี่สิบห้า เตรียมเฟ้นหาสุดยอดเชฟเยาวชนรุ่นใหม่ โดยจะเปิดรับสมัครกัน หนึ่ง พฤษภาคมนี้ค่ะ คุณภริตาวิริยรังสฤษฎิ์บรรณาธิการบริหารนิตยสาร Gourmet and Cuisine เชิญชวนคนรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ ที่มีความฝันอยากเป็นเชฟมืออาชีพ มีใจรักในการทำอาหาร และพร้อมที่จะพิสูจน์ความสามารถ มาสมัครเข้าร่วมคว้าโอกาสครั้งสำคัญสู่วงการอาหาร Gourmet and Cuisine Young Chef สองพันยี่สิบห้า เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับอุดมศึกษาที่จัดโดยนิตยสาร Gourmet and Cuisine ร่วมกับโรงเรียนสอนประกอบอาหารเลอโนตประเทศไทยขอเชิญชวนนิสิตนักศึกษาร่วมโชว์ฝีมือและไอเดีย สมัครเข้าแข่งขันเพื่อเฟ้นหาสุดยอดเชฟเยาวชนค่ะ
Gourmet and Cuisine นะคะก็รู้สึกยินดีมาก ๆ ที่เป็นเวทีเล็ก ๆ ให้น้อง ๆ ได้มาแสดงศักยภาพของตัวเองในวันนี้นะคะ และการแข่งขันในวันนี้มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้น้อง ๆ แข็งแกร่งก้าวต่อไปในวงการเชฟได้อย่างแน่นอนค่ะ
ภายใต้โจทย์การแข่งขันในปีนี้ค่ะ คือ local to global นะคะ จากรสชาติท้องถิ่นสู่เวทีโลก อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมส่งผลงานเข้าแข่งขัน ชิงเงินสดและรางวัล มูลค่ารวมกว่า สามแสน บาท ถ้วยรางวัลเกียรติยศ ประกาศนียบัตร พร้อมด้วยรางวัลอีกมากมายค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Gourmet and Cuisine Young Chef และ Gourmet and Cuisine หรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กรูเม่แอนด์ควีซีน ดอท คอม หรือสอบถามข้อมูลค่ะ เพิ่มเติมมาเป็นเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ พิมพ์คำว่า at แล้วก็ Young Chef ค่ะ